สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เราจะเอากล้วยนะคะ กล้วยจากพี่อันแล้วก็ อันเดนั่นผู้สาวมาแล้ว
เอามันอยู่รถให้แน่เร็ว อยู่รถให้แน่
แล้วก็ส้มจากคุณแม่ แม่ยังก็
ธนาคาร
คุณแม่ชนาการนะคะ
สมองสมองบอกสามสิบแปดรอบแล้ว
เอาก็ลองถามเจ้าย่านเจ้าจำบ่ได้เนาะคุณแม่ชนาการนะ เราจะเอาไปส่งพี่บัวนะคะ ส่วนกล้วยปูนพี่ปีก็ได้แล้วของแม่อันนะคะ
มาก็จะไปทิ้งไว้วัดค่ะ
อืม หมาก็จะเอาไปถิ่มไว้วัดเพิ่นว่า รถเข็นหมาเด้อค่ะเด้อ เอาหมามาแลกคู่เด้อ แลกคู่แลกคู่
มือเขาบ่มีคู่ให้แลกแล้ว
มีทั้งหมาหน่อยหมาใหญ่ เราจะเดินทางกันนะคะ
หยังกระทางมันไม่ยังหรอก
น่าจะตกใส่โหลเนาะ
หล่อนใส่ก่อน
เขาสิไปพ่อผู้บ่าวหลายผู้บ่าวมาเอาบักหนัด
โอ้ไม่พอผู้เบา
แม่น พ่อได้พ่อผู้บ่าวเนี่ย
มากับพี่ปีนะคะ
แล่นสี่ถ้าผมผู้เรา น้ำโดนแล่นสี่มาก
ถามพี่ปี
อยากมาโดนแล้ว
โอ้พี่จากมาโดนเดียว
อยากอีหยัง อยากพ่อผู้เบาเต้
อยากพ่อผู้บ่าวเนาะ ได้พ่อผู้บ่าวโดนละ
อึดอยากมาดุนแล้ว
ขาดแค้น
แข่งมาโดนเรา
พ่อผู้บ่าวมาเรียนกอดเลย
คุณนาย
เอาไปทำธุระยิ่งกระต่าย
เราจะไปส่งบ้านพี่บัวนะคะ ได้ยินเสียงรถว่าแม่นหยังไรย่านตังแลนนะรถเพิ่น เพราะว่าตังชอบแลนในรถเพิ่นเด้รถคันนี้
ลงข้าวเดียว
แล้วก็จะไปส่งบ้านสาวแก้วนะคะ ส่งสับปะรดให้โอ้ส่งสับปะรดเพิ่นว่าเห็นรถสับปะรดแล้วว่าส่งสับปะรดพี่น้องเลย
ไปเลยละ
<laughs> เห็นหมู่เพิ่นมาเอาสับปะรดแล้วว่า ส่งสับปะรดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวหาผู้บ่าวก่อน
ทงสม
ส่งส้มนะคะ
อุ้ยฉันเจอแล้วผู้บ่าวเอ็ม
<laughs>
เอ็มร้อย
เหลืออยู่เอ็มร้อย เอ็มร้อยห้าสิบ
เออผู้บ่าวดังเลยนั่นเอ็มร้อยห้าสิบกินแล้วไม่ตาย เลยโค้งเลยโค้งว่าสั่นทางโค้งอันตรายขนาดนี้ดู
มามามา
ตรงไปเลย
อืมตรงไปเลย
ไป
อาดรถน้ำทางคือหลายแท้อุ้ม
ต้องอันตรายนะจราจรติดขัด
จราจรติดขัด หาทางไปได้บ่น้อ
ยังอยู่เทิงเนี่ยยังน่ะ สาวครับสาว
ของดีของดี
ลองดีวะ
แม่น สาวค่ะสาว
สิ สิไว้ลักหยาเขา
เป็นไว้หญ้าเขาสิ บ่ได้บ่ได้
ไปไป โอ้ยมื้อนี้ถนนติดขัดจราจรติดขัดแห้ง
ไป เอ้ยผู้บ่าวแซ่ผู้สาวขี่สั่ง
ผู้บ่าวเอ็ม ผู้บ่าวเอ็มลอย ผู้บ่าวเอ็มลอยห้าสิบ
เจอของแท้แล้วไปแล้วคุณไปแล้ว
นั่นดิ ให้พี่ลินให้พี่ลินมาเอาก็ได้พี่ลินมาเอาสมเนี่ย จากคุณแม่ชนาการฝากมาให้พี่บัว
คุณไปลักบักนัดโอ้นะคุณไปลักหาแล้ว โอ้
สมจากคุณแม่ชนาการฝากมาให้พี่บัวนะคะเอาให้พี่ลิน
ขอบคุณครับ
อืม
คำซ้ำคำซ้ำไม่ได้เจสซี่ คำซ้ำไม่ได้
เออ
เย่
อย่างละกระตุก
ยังกันนุ่ม
อย่างละพวกกันมาลักหญ้าเขายัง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 
ไปไปไป
อ่ามามามา
ได้แล้ว
พร้อมไปพุ่นเลยบัดนี้เฮา
ไปไปหาแก้วสิบัดนี้
หาสาวแก้วเราจะไปส่งบ้านสาวแก้วนะคะเคอรี่สาวสวยเบิ่งมีแต่ผู้งามๆผู้จบผู้งาม ทั้งเทิงนี่สงสัยจะไปมุดปลาเฟี้ยงมากแล้วพี่น้องหัวหยุ่ง <laughs> มุดปลาเฟี้ยงมาละทั้งเทิงนี่สงสัยสิมุดปลาเฟี้ยง หัวแล้วหยองจังหน่อย
เราไปหมุนตา สาวล่างหาโอ้ยเป็นรักของเขาละบัดนี้
แน่แน่
ลูกสาวว่าเป็นหมุนหาแง่ไข่มดแดง อืม
หัวก็เลยหยองพันกันแน่จักหน่อย
แม่น มือนั้นเราไปตัดใหม่เนาะเราไปขอแตนล่ามเรา
แล่นลงเลยเตะ
ต้นไม้ต้นนั้นแตนตับวะ
ท่าน
บ่มีคนเอาใดมีคนเขียนขึ้นได้ผู้เดียว
หลุดลงหลุดลงมาเลยแม่นบ่
หลุดลงจากต้นเลย
หลุดปึ๊ด
ไปไปก็ว่าไปดุนเทไปตัดใหม่แหม่
ขี่วนหาเนาะสามสี่รอบหาตัวเดียว
มือไปตัดแรงนั่นแหม่
โอ้
บ่ได้ก็
เออ
หมู่บ้านเรามาจนคำ
แม่น ไปว่าไปดุนเท
ตั้งแต่บ่ายสองไปแล้วฮอด
ไปตัดใหม่นี่แหม่ โอ้จนหาโมงแรงปัดว่ะ
ตัด
แต่ว่าไม่ไม่ก่อนกำลังสิขึ้นเนาะ อันพี่น้องข่อยก็มีสร้างได้ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ใหม่ตอน
ไปหาหมองไหนบ้านไหน
ก็เลยได้ไปหมองแตนล่าม
ไปบ้านไหน
เอ้ยไปตั้งอันบ้านไหนรุ่นหนึ่งเอาบ้านนั้นแยกบ้านก็ยังว่าบ้านบัก
ไปทางปุ่นเฮาหายากเฮาต้องไปทางสินเฮาเคยไป <laughs> จังหาง่าย
บ่ลองมันเป็น
โอ้ยหมื่น Aumboonelephant โอ้ยจุดเดียวจุดเจ้าฟ้า
โอ้ยกูหนักแท้
มันเป็นมันเป็นอัน
เอา เอาอยู่
ไปเดี๋ยวนี้อยาก
ท้องอยู่ใส่พ่อว่ะ
เนาะ
สำบายแต่ผู้นอนอยู่ในรถผู้เหลว
จ้า หันมาฟังพี่จะบอก
โอ้เขาปล่อยแก้วตัวนี้ เขาปล่อยน้องแก้ว
เจ้า
โอ้ยมักมือว่านละเนาะตัวน้ำต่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 ำ
ตั้งใจฟังไว้ให้ดี
ยังมาเฮาผู้สาวลองเพลง
หมาเอาคนงาม
ความรักให้ จำ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย เรื่องผมคือคนเลย อ้าวเจ็บเมื่อมัน
ไปแล้ว กล้วยจากพี่อันนะคะให้สาวแก้ว นั่งไว้นั่นละ เพชร บ่ต้องลงรถเด้อ
เออนั่นเออนั่นคุยกันแล้ว คุยคุย
เออ
เอาอ้อยออกมามามาตัวล่ำหนึ่ง
เอาเอา
โอ้ยตายเนาะ ตายเนาะ เออ เออกิน
เดี๋ยวพ่อกับอะไรอ่ะเดี๋ยว พ่อกับอะไรสิ
ถอย
พ่อก็มาเอาบ่ได้บ่
ฮะ
พ่อสิรับแขกติ
ถอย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 
อย่าไปลุยของไงเพิ่นแม่เอาออกมาให้
กินไหม
ท้องท้องไปถมให้หยังของบ่ไงถมบ่หมดดอก
ถอย
อันนี้แนนซี่ค่ะ
โอ้ปั่นกันอยู่
แนนซี่ค่ะ
โอ้ปั่นกันอยู่
กล้วยจากพี่อัน
โอ้บังนัดก็ว่า โอ้ยมีคือบ่กินเหรอถอย
กับ
ไม่ว่ากินอ้อย
เห็นอยู่
เอา
ค่ะแนนซี่ค่ะ
กล้วยจากพี่อันขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปโปรโมทเรื่องท่านถูก
ก็นึกว่าได้กล้วยคืนต่อ ฮะ
เอาไว้ให้เห็นเบิ่ง
เดี๋ยวคอยพาไปดูเตี้ยน ทุกไว้ถอยแม่แม่ถอย
นี่แม่แม่เอาออกมาให้เลย
เห็นอยู่นี่แม่ ถอย
เอาไปบ่มไว้ก่อนมันจังสิได้เห็นกันดน
ถูกไปลงสระ
ไปเฮาเดินทางต่
ไปต่อ ครับ
อย่างรอบ้านนี่ล่ะให้หมาเฮาลิน
พ่อผู้เบาบอกนัดกับนี่แต่ผู้เบาตัวแต่จานอิ่มกันว่า หมู่นั่นได้มีแต่ลูกเมียหมด ให้สูตรหายาก
มีแต่เอ็มร้อยห้าสิบ
ไป มา ทางโค้งเพิ่นบอกว่าทางโค้งอันตรายเพิ่นว่าตรงไปเลย
ไปเลย
ไป
ไป
เอา
ไปเดิน
ไปทางโค้งอันตรายเนาะทางโค้งอันตรายก็ไปยังโค้งเขาก็ตรงไปเลยตัว
ผู้ใดเอ็มร้อยนะว่า
ความเลยตัว
ไปเลย
เจอทางโค้งนะตรงไปเลยบ่ต้องบ่ต้องอัน
เขาเขียนทางโค้งอันตรายเนาะ
บ่ต้องโค้งมันอันตรายเขาต้องตรงไปอย่างเดียว
โค้งไม่อันตรายถ้าตรงอันตรายบ่
<laughs> เขาบอกว่าโค้งอันตราย แม่นล่ะเขาก็เข้าใจถึงละ เราต้องตรงไปเลยถึงไม่เป็นไร
ไปจะไหนเจ้าต้องระวังเด้อหาการบินไทยนี่ บ่ไปหรอก
โอ้ยเจอมาเฮาคนสวย
หมาเห่าคนงาม
ไปไป
เฮ้ยเอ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 ้ย
โอ้ยพอดีกล้วยสุกพอดีแหละ
<laughs>
ใส่ยิบตัว กล้วยเน้นกล้วยกล้วยสุกแท้ๆบัด
ปาดน้องหน่อย
มีผู้บ่าวบ่ค่ะมีผู้บ่าวบ่ค่ะ
<laughs>
ว้า
แน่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 
ตาย
โอ้ย โหยหวยแห้ง <laughs> น้องเพชรจ้ามาอาบน้ำไก่ไทยน้อง
ดินเขาคอกนี่ ดินเขาในคอก
ผู้บ่าวเพชรจ้ามาเด้อมาเด้อไปหาเล่น
เอ็นเว้ย
หาเลาะมาหาเลาะเร็วๆผู้บ่าว ผู้บ่าวหน่อย น้องเพชรจ้านะคะอาบน้ำนะคะ
เพชรถ้วยนี่
เพชรจ้า
คือเพชรถ้วย
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว น้องอุ้มบุญคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ